เป็ดอยู่เฮือนจับกินโลด โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผม มื้อนี้ก็มาพบกับผม บอยคือเก่าครับ มื้อนี้จะพามากินลาบเป็ดเดี๋ยวนะยกไปเบิ่งกัน ไม่เห็นดอก ไม่เห็นก็ไม่ต้องเบิ่งไว้อย่างงี้แหละ มึง มีใบบักกันมีใบบักกูดพร้อมนี่ใบบักกูด โคตรกรอบ ไม่อยากบอกว่าได้ป่ะ น้อง ทุย มันนอนนั่งห่าง ใส่มือได้มั้ยเนี่ย อยากรู้ป่ะ ไม่ใบมะกรูด ก่อนไปเขามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้นำนะครับ จังจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ ไปกดแล้วขอบใจหลายครับ แซ่บไปเลยเนี่ย เบิ่งเอา ตับ เครื่องแบบ ผมมักมากข้าวแหวงหมี่ บ่แม่น บ่แม่น ตอนนั้น ก็ไปประกวด โคตรกรอบ คนยิงขอเลยมาเนี่ย เอาพริก พริกแห้งบ่เผ็ด ไม่ได้กินโดนแล้วลาบเป็ดเนี่ยบอกเลย พอดีตลาดวันจันทร์พอดี ว่าบ่เผ็ดก็คือเผ็ดอยู่ดิ สี่สองทุ่มเหรอ เพิ่งกินของ เฮ็ดงานหัวก็แล้วครับได้เพิ่งได้เฮ็ดคลิประวังก็ เนี่ย ไปเบิ่งแล้วหิวนะแนะนำ ปิดอยู่เฮือนจับกินรถ ของพ่อของแม่ของ ปู่ของตาน่ะจับเลย ผมเป็นคนประเภทหนึ่งที่ เนาะให้มันเบิดกัน เป็นคนประเภทหนึ่งที่แบบ กินกับบ่เปลืองมาได้ มันมักจะกินข้าวหลายก็กับ แล้วกินมันเลยเป็นอย่างหลายๆบ่ เหมือนข้ามเขาเนี่ย กินข้ามหน่อยนั้นบ่แซ่บ ถ้าเป็นอยู่บ้านเนี่ย คำใหญ่บวนนี่มักย่อง ถ้าเป็นอยู่บ้านกันนั้นเนาะ เฝ้ากินเฝ้าไปเฮ็ดงานไหมกินคำใหญ่เฝ้ากินเฝ้าอิ่ม กินก็กินให้คนแซ่บเนาะ กินให้คนบ่เป็นตาแซ่บคนก็บ่เบิ่งแล้วแม่นบ่เอาหรือว่าเอ๊ะ สอนเนี่ยนะสุดเอาเด้เนาะ ที่จริงนะ อันเนี้ย เขาจ่ายถุงเดียวเลยไอ้จริงเบิดเร็วกว่านี้ อ๋อเขาเจ้าสองถุงเสือ มันไกลเบิดล่ะ มันทุ่มนึงแล้วตอนไปซื้อ
Nope.
เนาะ คิดว่าสิเบิดบ่มื้อนี้ บ่เบิด ยังไงก็บ่เบิดดอก ตายมันเลย ถึงนำทับเป็ดเหี่ยวบ่ล่ะ โอ้ยเผ็ด เอาพริกขึ้นสมอง แต่คนเห็นน้ำตาได้ป่ะ แม่ง บักพริก บ่ไหวแล้ว ต้องเท่าเราเพชร จบซ้ำนี่แหละฮีบเอา แม่งน้ำตา ไปกินน้ำก็จะ ไปกินล้างคลิปหมดแหละ ครับผมถ้าไปชอบกะอย่าลืม กดไลค์นำ ผู้ชมใหม่ผู้ชมเก่ากะกดนำกะดีใจมากครับ ที่ไปเบิ่งกะขอบคุณหลายๆครับ กะคนที่เบิ่งใหม่กะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนำครับ สุดท้ายนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปแล้วเพชรอี เพชรจริง